สวัสดีครับ ทุกคน เช้านี้ กับทริปไปดูตะวันณ ยอดดอยอินทนนท์ ตอนนี้เวลาตีสี่ครับ พวกเรากำลังเตรียมตัวกันอยู่ นี่คือ ห้องพัก ของพวกเราที่ เรานอนกันเมื่อคืน เหลืออาเติร์ดครับอาเติร์ดยังไม่ตื่นครับ หลับสบายแต่กว่าใครเลยครับอาเติร์ด คงจะโกรธลุงแสนครับไม่ให้นอนด้วยครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า เช้านี้ จะหนาวแค่ไหนโอ้โหพี่จอมอาบน้ำครับพี่จอม ห้าวเป้งครับ
ครับไปคืนไม่ที่ ขอทักหน่อย
โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน ยอดดอยอินทนนท์ครับ
สองสามวัน
พอดีพวกเรากำลังจะไปอินทนนท์กันครับ
นี่ เลือดลุยมีคืนนั่งคน
ด้วย
ลุย
รถตู้ครับ เป็นไงบ้างครับลุงแสนครับ
อ๋อเอ็งไม่เก็บข้าวมันเออ
โอ้นู่น มีถุงมือด้วยเหรอครับ
นี่ถุงมือซื้อซื้อถุงมือใหม่ครับ
อ๋อเดี๋ยวให้พี่ก็แวะซื้อถุงมือกับไอ้นั้นดีกว่า
อ่าจอดหน้าบ้านเรา
ไอ้ครอบหัวไม่งั้นเอาไม่อยู่
อ่า อันนี้อ่านข้าว
เย็น เย็นมาก
ได้คืนปั้นได้ไหม คืนปั้นได้ไหม
อ่าอาเติร์ด
วันก่อนเวิร์ก คืนปั้นว่างมีพอหลับ
นี่ครับ ใส่มาครับทุกคนครับ เราซื้อหมวกกันครับตอนนี้ เออ นั่นใครครับนั่งอยู่ข้างหลังครับ
ลุงแสนครับ
เต็มชุดครับเต็ม ฮะ
เลยครับ
ถุงมือต้องซื้อแบบที่ทัดหน้าจอได้ด้วยนะครับ
เออใจ
นะฮะอ่า
ตัวรับไม่ต้องเล่นเลย
นะครับ อ้าวแล้วเด็กคนนี้อ่ะ ไม่ใส่ถุงมือเหรอเด็กคนนี้ เฮ้ย เฮ้ยเรามาดูแม่คะนิ้งกันครับ อ่ะนี่ครับ น้ำค้างแข็ง
ครับ เห็นครับ
ตอนนี้ <laughs> อยู่บนยอดดอยแล้วครับ อุณหภูมิเช้านี้แปดองศา นะ แต่แม่คะนิ้งนี่เพียบ ไม่ไหวอ่ะ น้องหนาวไหมลูกเฮ้ยแก้มแดงหมดแล้ว ไม่เป็นไรแล้วแดดออกแล้ว อ่ะเติร์ด อ่ะเติร์ดเอาไปด้านนู้นอีก อ่ะเติร์ดอ่ะเติร์ด อ่ะเติร์ดแก้มแดงแล้วอ่ะเติร์ด
ดูดูดูมอมแมม
อ่ะจุดเช็คอินใหม่ครับ นะครับ เก้าองศา ว้า โดจะยืนเก๊กอยู่แล้วเนาะ โอ้สวยอยู่ ก็ได้เห็น แม่คะนิ้งสมใจครับ อุณหภูมิวันนี้แค่แปดองศาแต่ แม่คะนิ้งเนี่ยเยอะ เยอะมาก ปกติลานนี้ก็เยอะนะเนี่ยแต่วันนี้ไม่มีอ่ะ แมลอดแมลอด
ต้นไม้ไม่ย่อยที่อ่ะดูนะ
ครับพอมันจะไม่มีละอองครับ แต่เพียงแต่ว่าอุณหภูมิมันจะต่ำมันจะหนาว
อืม
อ่า
มันก็เราว่าน้ำย่อยอยู่ตรงนี้นะ
ก็ มี ทุกคนครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินอ่างกา นะครับ จะได้เห็น พืชดึกดำบรรพ์ นะครับยุคดึกดำบรรพ์ ไปเดี๋ยวเราไป เที่ยวอ่างกากันครับ โอเคเลยเป็นไงบ้างครับลูกแดนวันนี้ หนาวแค่ไหนครับ
โอ้วันนี้สุดยอดเลยครับ
อ่า
แปดองศาครับวันนี้
แปดองศา
แปดองศาครับวันนี้
วันก่อนเราขึ้นมาตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง
อ่าตอนนั้นสิบกว่าองศา
เหลือ สิบสิบเอ็ดองศาตัวนั้น
อ่าสิบเอ็ดองศาแต่วันนี้แปด
แปด
แต่เมื่อเช้าเนี่ยครับ อ่าเขาบอกว่าสององศา นะครับ อ่าที่ไม่ขึ้นเพราะว่าเรามีตัวเล็กด้วย
ใช่ถูกต้อง
นะครับก็เลยรอให้สายหน่อยแล้วก็ให้ขึ้นมานะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเที่ยว อ่างกากันครับ แต่ว่ามาคราวนี้นั่นนะ ไม่เปียกนะ
อืม
ทุกที่มันจะเปียกไง เปียกแต่นี่แห้ง
เออ อากาศเองนะ
แห้งแต่เย็น ครับ
ระวังปืน นายกดื้อโนะไปเดี๋ยวเยอะนึกว่าปืนปื้อ
ไปเดี๋ยว ไปลงเดินอ่างกา ไปดู พวก พืชดึกดำบรรพ์ อ่ะเด็กสำรวจครับ พญายาก
แคบแดง
ไอ้หนูก็เนี่ย
อ่ะตอนนี้เราอยู่กันที่นี่ครับ อ่าตลาดมง นะครับ อ่า กับผลไม้ของกงของกิน นะครับ ก็ซื้ออะไรกันสาลี่อ่ะ
อ๋อลูกจะลูกจะ
แอปเปิลสีทอง อันก็เสืออะไรนะ
อ่าพุทธสาว
หัว หัวมันมกอ่ะ
วัวมันมก เอาปลาทงเอาตังมองตังเรื่องใช่ไหม
เอาไหมลูกครับเรา เราเลือกซื้อยังไงนะครับอ่าที่เปิด
อ๋อ นี่คือฝากค่ะ เราต้องบ่มก่อน
บ่มก่อน
ค่ะ อันนี้คือห้ามในระหว่างที่เราบ่มวันนี้ห้ามเจาะถุงห้ามใส่ตู้เย็นนะคะ
เย็ด
ทิ้งไว้แบบนี้
ครับ
เราให้ถึงวันที่เปิดกินได้
ครับ
แล้วค่อยออกมาเช็ดแล้วก็ใส่ตู้เย็นได้ค่ะ
ครับ อ่า
เราจะใช้เหล้าขาวสามห้าดีกรี
อ่า
ครับ
ชุบสำลีใส่เข้าไปในถุงแบบนี้
เออเป็นความรู้เลยเนี่ย
ครับ
สาม สามถึงสองก้อนปิดให้มิดเลยค่ะ
อืม
อ่า
ห้าวันค่อยกินได้ค่ะ
อ่าโอเค
พ่อเลยพ่อเลยอยากกินมากมา เดี๋ยวข้าวแล้ว
นี่วันที่สิบสอง ค่ะ อันนั้นวันที่สิบ สิบสอง
ไอ้นี่ออกมานี่ตามตัวมา